สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับสัตพลวันนี้ผมจะมารีวิวโรงเรียนนะครับ และนี่ก็คือเพื่อนลิงนะเมื่อวานก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ วันนี้เราจะมารีวิวโรงเรียนแต่ว่า เราจะรีวิวในตึกนี้ก่อนดีกว่านะ มีวันนี้คุณมาสเตอร์รัฐ วันนี้มาสเตอร์รัฐบาลครับเขาให้โอกาสนะ
มวยไทยมวยไทยมวยไทย
อันนี้คือชมรมยูทูบเบอร์ครับอยู่ แล้วส่วนนี้ก็คือชมรมมวยไทยนะครับ แต่เข้าไปใกล้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวโดนลุมต่อยครับ ผมลง เดี๋ยวเราพามา โอ้ คุณหยุดก่อน เดี๋ยวผมพามาดูโรงเรียนนะ นี่ก็จะเป็น ห้องสโมสรนักเรียนครับ แต่ผมไม่ใช่สโมสร ผมคือสมอเรือ อันนี้อ่านว่าอะไรครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ส่วนนี้คือทางไหนก็ไม่รู้นะฮะ ก็มีคุณพร้อมวิ่งอยู่นะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมพาไปรีวิวโรงเรียนที่อื่นนะ และเดี๋ยวเราจะจบคลิปโอเค แล้วเรามาต่อจาก อันนี้คืออะไรครับคุณสัตพลครับ
นั่นคือขี้ครับ
ไม่ใช่ครับ อันนั้นมันอ่านว่าอะไรอะครับคุณสัตพลกับป้ายนั่นแหละ
ตึกแม่พระครับ
ตึกแม่ฟ้าแล้วตรงนั้นมันอ่านว่าอะไรครับ ผมไม่ใช่คนต่างชาติครับ คุณเป็นคนอิสลามแล้วพ่อคุณเป็นพระใช่ไหมครับ มีคุณแม่ผมสัมภาษณ์มาว่า คุณพ่อคุณเป็นพระหรือเปล่าครับ
Every day I remind myself that my inner and outer life are based on the labors of other men, living and dead. And I must exert myself in order to give the same measure as I have received and I'm still receiving.
Finish อ๋อขอโทษครับยังไม่ได้กดอัดครับ อ้าวแล้ว อ้าวเอาล้อเล่นครับ ผมไม่ได้กดอัด นี่มอเตอร์ไซค์ใครก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวขโมยเลยเนี่ย และนี่ก็คือคนสร้างปั๊มน้ำมัน ส่วนนี้คือทางเข้าสระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งก็ยังลงไปว่ายไม่ได้นะ และนี่ก็มอเตอร์ไซค์ใครไม่รู้ คิดก่อน
เออสระว่ายน้ำก็ได้ข้างในมีสระว่ายน้ำอ่ะเดินเข้าไปสิ เออไปเข้าไปไหมสระว่ายน้ำอ่ะเดินเข้าไปดูสิ
เมื่อกี้มีมาสเตอร์รัฐนะ แล้วข้างในนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ โอ้โห ใหญ่มากมายมากนะครับ นี่คือสระว่ายน้ำนะเดี๋ยวผมกระโดดลงไป อ๋อไม่ได้
มันยังมีน้ำอยู่นะ
เดี๋ยวผมลองมาดู
เราจับแล้วเนี่ย
ข้างล่างดี กว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง
โอ้เดี๋ยวโดนต่อยครับ ผมหนีก่อน
นี่ครับเดี๋ยวเรามาทางนี้กันดีกว่า ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นสองนะครับ ของยูทูบเบอร์นะฮะ
สวัสดีพี่
โอเคนะ เดี๋ยวผมพามารีวิวต่อนะ